ก้นไม่กระชับ ก้นหย่อนคล้อย บั้นเด้าไม่มีพลัง ตามดูคลิปนี้เลยครับ เปลี่ยนก้นเฉาๆให้เป็นบั้นเด้าดินระเบิด จัดไป3ท่าวันนี้ อุปกรณ์มีเบาะชิ้นเดียวครับ ถ้าใครไม่มีเบาะก็กับพื้นเลย ท่าที่1นะครับ สะพานโค้งครึ่งตัว มาดูเลย วางเท้ากว้างนิดนึงนะครับ วางเท้าห่างกันนิดนึงนะครับ จากนั้นนะครับ ต่อไปก็คือ เราจะกระดกก้นขึ้นนะครับ ให้สูงที่สุดนะ เอาให้แบบระเบิดพลังขึ้นมาเลยนะครับ ดูตัวอย่างนะ ปึ้ง ปั๊ม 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 ไม่ต้องรีบลงนะครับ แช่ไว้ บีบกล้ามเนื้อก้นให้แข็งที่สุด ค้างสัก3วิ ปึ้ง 1 2 3 ค่อยผ่อนลง 1 2 3 ผ่อนลง แบบนี้นะครับ
Okay.
มาต่อกันที่ท่าที่2ครับ ท่านี้คุกเข่าลงนะครับ จังหวะต่อไปยืดก้นไปด้านหลังนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้น กระแทกสะโพกมาข้างหน้าเลยนะครับ กระแทกเนี่ยบั้นเด้าเนี่ย กระแทกออกมาข้างหน้าเลย ปึ้ง แบบนี้นะครับ ยืดก้น ปึ้ง กระแทก เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมแช่ไว้3วิ แล้วค่อยยืดต่อ 1 2 3 1 2 3 ไม่ต้องรีบนะครับ 1 2 3 1 2 3 นะครับ ทำท่าละ1นาทีนะครับ โอเค มาถึงท่าที่3นะครับ ท่าสุดท้ายของวันนี้ที่เราจะแนะนำกันนะครับ เป็นท่าบั้นเด้าดินระเบิดอย่างแท้จริง ท่านี้ไม่ต้องนั่งนะครับ ยืนนะครับ ให้นึกถึงหมอลำเป่าแคนนะครับ ทำมือไปด้วย จะได้มี inner นะครับ ดูตัวอย่างนะครับ หย่อนเข่าเล็กน้อยครับ ยืดก้นไปข้างหลังเล็กน้อยนะครับ จากนั้นบรรเลงเลยครับ ปึ้ง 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 ยืดก้นนิดหนึ่ง ปึ้ง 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 เห็นไหมครับ บีบก้น ปึ้ง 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 หน้า โอ้ <laughs> เหนื่อยนะครับ ทั้ง3ท่านี้นะครับ เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งครับ ยังมีท่าอีกมากมายนะครับ ที่ใช้ฝึกได้นะครับ ใครเอา3ท่านี้ไปฝึกนะครับ ก็ ขอให้บั้นเด้าทรงพลังนะครับ กระชับ ไม่หย่อนคล้อยนะครับ มาเปลี่ยนก้นเฉาๆให้เป็นบั้นเด้าดินระเบิดไปกับเราครับ เย้